สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ผมดีใจมากที่สุดเลย ในเวลาที่ผมรอจดหมายของ Google AdSense นะ เป็นเวลา จากเดือนสิงหา กันยา ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา8 เดือนนะเพื่อนๆ ส่งขอรหัสผิดไป2 ครั้ง3 ครั้งนะครับ3 ครั้ง ครั้งที่3นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ผม ดีใจมากที่สุดนะครับยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะครับ มาแล้ว Google AdSense นะครับ ส่งมาแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ทำการกรอกข้อมูลเสียภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เป็นวันที่ดีใจมากเลย ในจดหมาย Google AdSense เนี่ยจะมีรหัสอยู่ 6 ตัวนะครับเพื่อนๆ มันไม่มีอะไรมากหรอก แต่มันเป็นความภาคภูมิใจที่ผมทำช่อง YouTube ได้นะครับ แล้วก็จดหมาย Google AdSense มาแล้วนะฮะ นี่ก็เดี๋ยว ผมกลับบ้านไปก็เดี๋ยวจะ บอกรายละเอียดหลายๆ หลายๆเรื่องให้ฟังนะครับ แต่อันนี้ จะบอกก่อนเลยผมดีใจสุดๆเลยที่ครูจดหมาย Google AdSense มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะกลับหัวนิดหน่อย <laughs> เฮ้ยกลับหน้ากลับหลังไงเพราะว่าผมใช้กล้องหน้านะ อย่าละความพยายามนะครับ เพื่อนๆที่สร้างช่อง YouTube นะครับ อย่าละความพยายาม สู้ต่อไปนะครับ ก๊วยเจ๋งเด็กเลี้ยงกุ้ง